สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเพจน้องนโมนะคะ วันนี้เพจน้องนโมก็เป็นเพจคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องสุขภาพดีๆค่ะ ใครที่กำลังมองหากาแฟดีๆอยู่นะคะ เราจะ มาติดตามชมกันได้เลยค่ะว่าเนี่ยตอนนี้เราทานกาแฟยี่ห้อหนึ่งอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้เราน้ำหนักคือตั้งแต่คลอดลูกมาก็คือน้ำหนักมันก็ขึ้นเรื่อยๆไม่ไม่ยอมลงเลยเนาะแล้วเราก็ชอบเป็นคนที่ชอบทานชากาแฟอยู่แล้ว แล้วก็ ชากาแฟที่หวานๆแล้วก็มีน้ำตาลเยอะๆอ่ะมันรู้สึกสดชื่นเหมือนเหมือนขาดน้ำตาลไปอ่ะเนาะแต่ทีนี้ น้ำหนักด้วยความที่น้ำหนักมันไปไวแล้ว ด้วยเรื่องหลายๆปัจจัยเรื่องสุขภาพของเราด้วยนะคะ อย่างเช่นความดันเราเป็นความดันต่ำแล้วก็ ก็มีมี สายเลือดที่เป็นเบาหวานด้วย เราก็เลยต้องต้องลดปริมาณตรงนั้นลง เพราะว่ากลัวความเสี่ยงตรงนี้นะคะ ก็เลยนี่ค่ะมาเจอกาแฟนะคะดีๆมากๆเลยนะคะนี่เป็นกาแฟคุณหมอศิริราชค่ะ ที่เราทานอยู่ทุกวันนะคะ เอ่อหนึ่งกล่องนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยจะมีสิบซองนะคะ ช่วยควบคุมความหิวได้ดีค่ะแล้วก็ช่วยช่วยควบคุมระดับ ระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีค่ะ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ใครที่ กลัวว่าเนี่ยฉันเป็นโรคประจำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานไม่ได้ตรงนี้ทานได้นะคะ ความดันเบาหวานทานได้ค่ะ แล้วก็จะดีต่อ โรคประจำตัวพวกนี้มากๆเลย เพราะว่าจะไปช่วยลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในเลือด แล้วก็น้ำตาลในระดับเลือดของเราได้ดีมากค่ะ สารสกัดหลักๆเลยนะคะ ตัวนี้ของเรานะคะ สารสกัดหลักๆของเราจะมีคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะ คอลลาเจนตัวนี้จะมีคอลลาเจนที่ทนความร้อนนะคะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลย ว้าวไหม เพราะว่าปกติคอลลาเจนนะคะ ในกาแฟทั่วไปนะคะ จะเป็นคอลลาเจนที่เราไม่ทราบเลยว่า เอ่อ เวลาเราชงไปแล้วเนี่ย มันทนความร้อนหรือเปล่า เราได้รับคอลลาเจนตรงนั้นหรือเปล่า เหตุผลที่กาแฟของเราต้องใส่คอลลาเจนก็คือ หนึ่ง อ่า จะช่วยกาแฟตัวนี้ช่วยในการควบคุมความหิว แล้วก็ลดน้ำหนัก ลดไขมันอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอลดน้ำหนักลดไขมันไปแล้วนะคะ ส่วน ส่วนมากเลยคนที่ลดน้ำหนักอะค่ะ จะมี อ่า ผิวเปลือกส้มเนาะ แล้วก็เนื้อเหลวๆนะคะ ทำให้เป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนักอีก อีกด่านหนึ่งเลยนะคะ แต่ตรงนี้ของเรานะคะ ใส่คอลลาเจนเข้าไป เพราะว่าเพื่อ support นะคะ รูปร่างของเราหลังจากที่เราลดน้ำหนักแล้วนะคะ คอลลาเจนตัวนี้จะไปเติมเต็มนะคะ ผิวเปลือกส้ม แล้วก็ ห่วงยางนะคะ ที่เนื้อเราย้วยอะไรเงี้ยค่ะ คอลลาเจนตรงนั้นจะเข้าไปซ่อมแซม แล้วก็เติมเต็มให้เราได้รับคอลลาเจน ผิวผมกระดูกนะคะ ได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพวกเรื่องไขข้อกระดูกอะไรเงี้ยค่ะ ที่เราปวดข้อเข่า ปวดข้อ ปวดข้อ ปวดเนื้อปวดตัวต่างๆนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมี ผลส้มแขกนะคะ สารสกัดจากผลส้มแขกตัวนี้ดียังไง ผลส้มแขกมีสรรพคุณนะคะในการช่วยลดน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ จะดีมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือถั่วขาว ถั่วขาวแล้วก็มีสารสกัดจากกระบองเพชรนะคะ อินูลีน ตัวเนี้ยเป็นการแล้วก็มีใยอาหารค่ะ ใยอาหารตัวเนี้ยจะไปทำให้เราได้รับสารอาหารนะคะ ที่เราขาดไปแต่แนะนำนะคะ เวลาที่เราทานกาแฟดื่มกาแฟเสร็จนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำตามเยอะๆ เพราะว่าตรงนี้จะช่วยนะคะในเรื่องของการทำงานของกาแฟที่เราทานไปนะคะ ก็จะไปช่วยขับออกทางแล้วก็ปัสสาวะนะคะได้ดีนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายด้วย คุณแม่หลังคลอดมีแน่นอนปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยในตอนเช้าของทุกๆวันนะคะ จะไปปรับสมดุลนะคะ การขับถ่ายของเราให้เราขับถ่ายได้ปกตินะคะ ไม่ไม่เสี่ยงต่อการเป็นริดสีดวงนะคะ ตัวนี้ช่วยปรับสมดุลในตรงนั้นด้วยนะคะ มีครบขนาดนี้นะคะ ต้องลองแล้วล่ะ เพราะว่าดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ กดติดตามกด subscribe ได้เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ที่อยากรักษาสุขภาพ หรือว่ากำลังมองหารายได้นะคะ ที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะเริ่มต้นยังไงนะคะ มีต่อไปจะทำคลิปดีๆมาแนะนำนะคะ ในการเริ่มออนไลน์ง่ายๆนะคะ ด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็สามารถทำได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อไปนะคะ